ธรรมะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเทศ หรือสอนมากที่สุดคือธรรมะข้อใด ท่านทั้งหลายไม่ต้องตอบนึกในใจ แล้วอาตมาจะเฉลย ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านำมาเทศ นำมาสอนมากที่สุด แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์คือ อนุปุพพิกถาห้าข้อ หนึ่ง ว่าด้วยเรื่องทานคือการให้ ดังเช่นที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษพร้อมท่านรองผู้ว่าหัวหน้าส่วนราชการท่านนายอำเภอ สุรพลศรีพนมธนากรปฏิบัตินำพาคณะส่วนราชการถวายเป็นปัจจัยเพื่อที่จะช่วยในงาน ฉลองเรียนธรรมนี่คือทานใหม่ ประการที่สอง ท่านทั้งหลายสมาทานศีลรักษาศีล บทสรุปที่พระท่านสรุปศีล ทำให้ สวย ศีลทำให้รวย ศีลทำให้เย็นเพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายต้องรักษาศีล และประการต่อมาก็คือเรื่องสวรรค์สัพพคถา โทษของความสนุกสนาน หนักไปทางสะดวกสบายมากเกินไป ก็เป็นโทษ เรียกว่ากามาทีนวกถา และสุดท้าย สลัดออกจากเรื่องดังกล่าวคือมาในการออกบวช ในคำมานิสังสกถาท่านทั้งหลายอย่าเข้าใจว่าการบวช จะต้องมา ห่มผ้าหรือมาเป็นพระภิกษุพุทธศาสนาถ้าท่านละท่านเว้น เพราะว่าถามว่าบวชมาจากว่าปะวชะปวชแปลว่าเว้น ท่านทั้งหลายเว้นอย่างเช่น ในฤดูกาลเทศกาลเข้าพรรษา ท่านใดก่อนที่ยังไม่เข้าพรรษา ท่านอาจจะเป็นนักดื่ม ก็อาจจะในพรรษาเว้นเสียบ้างนี่ท่านจะถือว่าบวชในฤดูกาลเข้าพรรษาเช่นเดียวกัน ภรรยา ที่ชอบบ่นสามี ก็ในฤดูกาลเข้าพรรษาเว้นบ่นเสียบ้างอันนี้คือท่านทั้งหลายบวชแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้นี่คืออนุปุกถาที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เทศมากที่สุดสอนมากที่สุด ในท้ายที่สุดของการกล่าวพระโมทนียกถา เวลานี้ตอนนี้ ก็ คงจะขอกล่าวเอาไว้แต่เพียงเท่านี้
ไม่ต้องเปลี่ยนนะเอามาเลยนะ
ขออ้างอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย พระพุทธกิติธรรมรัตนศาสดาพระประธานประจำอุโบสถวัดเกียรติแก้วสามัคคี พุทธนาถสิริพิจิตรธรรมแห่งหอพระแก้วกังวานธรรมบารมีธรรมสัมมาปฏิบัติของพระภิกษุสงฆ์สามเณรทั้งมวลที่สมาคมนี้ขอจงรวมเป็นตบะเดชะพละปัจจัยอำนวยพรให้ท่านผู้ว่าอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษท่านนายอำเภอสุรพลศรีธรรมนากรหัวหน้าส่วนราชการทุกคนทุกท่านขอทุกท่านจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธรรมสารสมบัติธนสารสมบัติแล้วข้าจากสัพพะอุปทานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงประสงค์มุ่งมั่นปรารถนาสิ่งใดขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จดังมโนรสความปรารถนาจงทุกประการเถิด ต่อไป